สวัสดีนะครับคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินๆนะครับ วันนี้ปริยวิทย์นำพานิยายวายที่ทุกท่านกำลังรอคอยมาอ่านให้ได้ฟังกันนะครับ บำบัดรักมาเฟียวันนี้เสนอเป็นบทที่ 40 ที่มีชื่อว่า บทพิสูจน์ part 2ก่อนจะไปฟังนิยายวายสนุกสนุกบทที่ 40 นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับรับรองว่านิยายวายที่อยู่ในช่องนี้นิยายเสียงทุกเรื่อง สนุกครบรสอย่างแน่นอนเลยครับ บำบัดรักมาเฟียบทที่ 40 ที่มีชื่อว่าบทพิสูจน์ part 2โปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับ การที่คนเราจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุด และอยู่เหนือทุกสิ่ง ภารันนั้นรู้ดีว่าเขาจะต้องทำยังไง ให้เอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ มันสมองและสองมือ ย่อมต้องใช้ควบคู่กันไปเสมอ จะใช้แค่กำลังอย่างเดียว ไม่ได้ ต้องมีไหวพริบและสติปัญญาที่ดีด้วย นี่คือแนวทางการใช้ชีวิตของนักธุรกิจอันดับหนึ่งอย่างเขา ภารันเลิศรัตนไพศาล คือคนที่เกิดมาเพื่อจะเป็นที่หนึ่ง และเป็นผู้ชนะในทุกสนามรบ แต่ทว่า บ้า ฉันขอสั่ง ให้นายแพ้ เสียงหนึ่งนั้น ก็ดังแทรกเข้ามา ท่ามกลางเสียงเชียร์ลั่นของผู้คนในหมู่บ้าน สั่งฉัน ให้แพ้ อย่างนั้นเหรอ ร่างหนาใหญ่ยักษ์ของพารัน หงายหลังล้มตึงลงไปนอนแน่นิ่ง ผาเมืองสวนหมัดตรงเสยที่คางของเขาด้วยท่วงท่าที่งดงาม จากนั้นเสียงร้องเฮก็ดังลั่นขึ้นมาในทันที รอยยิ้มกว้างของทุกคนบ่งบอกให้รู้ถึงความดีใจ ที่ชัยชนะเป็นของพ่อหนุ่มนักสู้ของหมู่บ้าน ฉันแพ้แล้ว งั้นเหรอเนี่ย ร่างหนานอนนิ่งอยู่ท่าเดิม และที่เดิม ท่ามกลางเสียงโห่ร้องก้องพนาภัย ในหัวของพารันมีเพียงแค่คำถามเดียวที่ว่า แพ้ได้ยังไงกัน ในระหว่างการชกพารันมีสติดีอยู่ในทุกขณะจิต ถึงขนาดนับทุกหมัดของคู่ต่อสู้ เอาไว้ ทุกหมัด เพื่อจะเอาคืนในช่วงหลัง เหลืออีกแค่ ไม่กี่อึดใจ ก็จะเอาชนะได้อยู่แล้ว คนอย่างพารัน เลิศรัตนไพศาล ผู้ชายอย่างเขา หลายครั้งที่แม้กระทั่ง มีคู่ต่อสู้มาสิ้นใจในเงื้อมือของตัวเอง แล้ววันนี้ เขาพลาดอะไรตรงไหนกัน ถึงได้แพ้ พารัน คุณพารัน เป็นยังไงบ้างครับ พารันเปิดเปลือกตาขึ้นมองเจ้าของน้ำเสียงสั่นเครือ พร้อมกับใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาอาบสองแก้ม อีกฝ่ายทั้งเขย่าตัวเขาทั้งพร่ำเพรื่อไม่เป็นภาษา คราวนี้ รู้สาเหตุแล้วล่ะว่าทำไมถึงแพ้ เพราะไอ้เด็กคนนี้ทำให้เขาแพ้ ฮะ แพ้ไม่เป็นท่า แพ้ราบคาบ แพ้ไม่เหลือชิ้นดี <laughs> คุณพารัน <laughs> นี่ฉันแพ้ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย ให้ตายเถอะนะ โอ๊ย เจ็บมากไหมคะ ยังจะมีหน้ามาถามอีก รู้ว่าฉันต้องเจ็บแล้วยังมาสั่งให้ฉันแพ้อีก หน้าไม่อายจริงๆเลย <laughs> ไอ้คนแม่ ผมจะไม่พยุงคุณแล้ว ลุกเองเลย อะไรกันเล่า สั่งให้ฉันแพ้แล้วโอ๊ย เธอเองก็ต้องรับผิดชอบสิ มาพยุงฉันเร็วเข้า เจ้าพ่อมาเฟียอันดับหนึ่งอย่างฉัน เสียหน้าจริงๆเลย ที่ต้องมาแพ้กับเด็กหนุ่มเมื่อวันซืนอย่างหมอนั่นนะ แล้วยอมทำ ทำไมล่ะครับ เฮ้ย ก็ไม่รู้สิ มันทำไปแล้วนี่ อาจจะเพราะ ฉันต้องมนต์สะกดจิตของเธอละมั้ง ฉันเลยขยับตัวไม่ได้ บ้าสิ ไร้สาระมากเลย <laughs> ร่างของผาเมืองถูกยกขึ้นให้ลอยอยู่เหนือพื้น พร้อมกับการกู่ร้องก้องประกาศศักดา แห่งชัยชนะจากผู้คนทั้งหมู่บ้าน แต่ทว่า สถานะของผู้มีชัยกลับทำให้ผาเมือง ดีใจได้ไม่นาน เพราะทัศนวิสัยบนนั้นมันทำให้มองเห็นภาพ ของชายหนุ่มสองคนกำลังพูดคุยหยอกล้อกันต่อหน้าต่อตา จนอดคิดไม่ได้เลยว่า ผู้ชนะที่แท้จริง มันคง ไม่ใช่เขาซะแล้ว ก้านสำลีชุบด้วยน้ำยาสีเหลือง แดง ค่อยๆยื่นเข้าไป แตะที่มุมปากของพารันช้าๆคนเจ็บนั่งตัวตรงไม่ไหวติงใบหน้านิ่งไม่รู้สึกรู้สา แต่คนดูแลกับน้ำตาคอน้ำซ้ำฝ่ามือเล็กก็ยังสั่นเทิม ควรเป็นฉันที่กลัวมากกว่าไหม ในที่สุดเป็นพารันเองที่อดใจไม่ไหวจนต้องเอ่ยปากถามพยาบาลจำเป็นของเขา ใจหนึ่งก็หงุดหงิด แต่อีกใจหนึ่งก็นึกเอ็นดู พักหลังมานี้ ความรู้สึกของเขา มันค้านกันไปหมด คุณ ไม่กลัวหรอครับ มันคงจะแสบหน้าดูเลย แผลตรงมุมปากนี้ยังไม่เท่าไหร่ แต่ ตรงหางคิ้วนั้น ใกล้ตามากเลย ผมไม่กล้าใส่ยาให้คุณแล้ว งั้นมีกระจกไหม ฉันใส่เองก็ได้ ถ้าเธอไม่กล้า ไม่ได้หรอกครับ คุณแม่บอกให้ผมดูแลคุณ แล้วเธอจะพูดจาวกไปวนมาทำไม งั้นก็รีบทำซะสิ ฉันอยากพักผ่อนแล้ว ขอโทษครับ งั้นคุณช่วยหลับตาลงหน่อยได้ไหมครับ หลังจากที่แสดงอาการหงุดหงิดออกไปให้เห็น พารันก็หลับตาลงตามที่ร่างบางบอกในทันที หวังว่าอีกฝ่ายจะใจกล้าขึ้นมาบ้าง ถ้าเขาอยากทำเอง ก็ปล่อยให้เขาทำเองไปเถอะนะอุ่น พี่ก็เจ็บเหมือนกัน อุ่น ทายาให้พี่บ้างได้ไหม
พี่ผาเมือง คือ แต่ว่า
พี่รู้นะว่านวีบอกให้อุ่นดูแลเขา แต่ในเมื่อเขาไม่ต้องการ งั้นอุ่นก็มาดูแลพี่แทนเถอะนะ พี่นะเต็มใจให้อุ่นดูแลอยู่แล้ว คนความรู้สึกช้าอย่างไออุ่นถึงกับอึ้งไปเลย ในขณะนั้นร่างกายก็หยุดชะงัก เพิ่งจะคิดขึ้นมาได้ว่า พารันคงไม่ได้เต็มใจให้เขาดูแลจริงๆ อย่างที่ผาเมืองบอก วงเล็บ ไม่อย่างนั้นคงจะไม่ผลักไสกันซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ พารันถึงกับหันควับไปมองค้อนใส่ไอ้ตัวทำลายบรรยากาศที่โผล่พรวดพราดเข้ามาอย่างที่ไม่ได้นัดหมาย เขากัดฟันแน่นแต่ก็ไม่ยอมแก้ตัวใดๆให้กับตัวเองเลยสักนิด คนความรู้สึกช้ากับคนปากหนักมาเจอกัน บรรยากาศก็เลยค่อนข้างอึดอัดประมาณนี้ วิจิตราจึงได้โผล่หน้าออกมาเพื่อคั่นกลาง บรรยากาศกระอักกระอ่วนให้ผ่อนคลายลงไปได้บ้าง
เอาละเอาละถ้าอย่างนั้น ไออุ่นก็ช่วยดูแลทั้งสองคนเลยก็แล้วกัน พ่อผาเมืองก็รอหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้เจ้าอุ่นกำลังติดพันอยู่กับคุณพารันอยู่นะจ๊ะ <laughs> แม่ ทำไมถึงใช้คำว่าติดพันด้วยล่ะครับ มันฟังดูแปลกๆพี่ลึก เอา เราจะให้แม่ใช้คำไหนล่ะจ๊ะ ก็แม่ใช้คำไม่ถูกนี่นา งั้นเอาเป็นว่า เข้าใจตามนี้ก็แล้วกันนะ คุณพารันไม่ถือสานะใช่ไหมจ๊ะ
ผมไม่ถือสาอยู่แล้วล่ะครับคุณนะ
ถ้าอย่างนั้นคุณแม่ ก็ทำแผลให้แขกของคุณพ่อไปก็แล้วกันนะครับ ส่วนอุ่น จะดูแลพี่ผาเมือง
ไออุ่น
ตามนี้ครับ งั้นหันมาค่ะ เดี๋ยวน้าจะดูแลคุณเอง ให้สมกับที่คุณต้องมาเจ็บตัวเพราะงานนี้ มาค่ะ
พารันรู้ความหมายของภรรยาท่านผู้นำเป็นอย่างดี คนฉลาดอย่างเขาฟังแค่นี้ฟังออกอยู่แล้ว ใจจริงเธอคงอยากจะพูดว่า ให้สมกับที่คนอย่างคุณพูดมากไม่เข้าเรื่อง <laughs> เฮ้ย ถ้าถามว่าสำนึกไหม ก็สำนึกแหละ วงเล็บ แต่คง ไม่ได้ผิดมากขนาดนั้นหรือเปล่า นะ เพราะความสำนึกผิดช้า และด้วยความที่ปุ่มสำนึกผิดทำงานค่อนข้างหละหลวม พารันถึงได้มานั่งใช้สายตามองค้อนไปทางไออุ่นที่กำลังดูแลทำแผลให้กับผาเมืองอยู่ในขณะนี้ วงเล็บ อิจฉาแหละแต่ทำอะไรไม่ได้ เดิมทีที่ตรงนั้นมันควรต้องเป็นของเขาหรือเปล่า
คนทำผิดแล้ว พยายามไม่ทำให้เกิดซ้ำ ถือว่าน่าให้อภัยนะคะ แต่ถ้ายังผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำซาก ก็สมควรจะได้รับการลงโทษอย่างทรมาน ฉันพูดถูกไหมคะ คุณพารัน
<coughs> ครับ ถูกครับ ว่าที่แม่ยายของพารันนั้นร้ายกาจยิ่งนัก เดิมทีเขาเคยถูกเธอคนนี้ขอร้องว่าให้ใจดีกับลูกชายของเธอหน่อย แต่แล้วตัวเขาเองกลับได้ใจ ยังไม่ทันได้ทำตามที่รับปากเอาไว้เลยสักครั้ง ก็ถือว่าน่าละอายแก่ใจอยู่ จากนั้นความรู้สึกกลัวที่จะสูญเสียของสำคัญของตัวเองไปให้กับคนอื่น ก็พลันบังเกิดขึ้น ถ้าจะถามว่า เพิ่งมารู้สึกตัวเหรอ เออ ก็ใช่ อย่างนี้ละมั้งถึงเหมาะสมกับคำพูดที่ว่า สมควรที่จะได้รับการลงโทษอย่างทรมานให้ตายทั้งเป็น
ในขณะที่พารันกำลังแสดงออกถึงความอิจฉาตาร้อนออกไปอย่างไม่รู้ตัวอยู่นั้น เสียงข้อความจากช่องแชทในโทรศัพท์มือถือของเขาก็ดังลั่นขึ้น เสียงนั้นเตือนสติให้เขาหลุดออกมาจากภวังค์แห่งการถูกลงโทษอย่างทรมานได้ทันท่วงที ฝ่ามือหนาคว้าเอาเจ้าต้นตอของเสียงออกมาดูในทันที ก็พบว่า ผู้ชายแมนๆ ไอ้โรเบิร์ตปรากฏตัวแล้วครับนาย พออ่านถ้อยคำในช่องแชทแล้วทำเอาพารันถึงกับตัวแข็งทื่อ เขานิ่งไปหลายนาทีเลย ในที่สุดก็ตัดสินใจขอตัวออกไปเพื่อคุยโทรศัพท์ จนกระทั่งผ่านไปได้สักพัก พารันแจ๊ะปากไปหลายที เมื่อเขากำลังพยายามติดต่อไปยังปลายสายที่เพิ่งส่งข้อความมาหา แต่ทว่าก็ไม่สามารถทำได้ เพราะสัญญาณทางโทรศัพท์ของที่นี่ค่อนข้างจะไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่
มันมีที่ที่มีสัญญาณดีๆอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า
พาฉันไปหน่อย
อ๋อ งั้นตามมาครับ
เจ้าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่วิจิตรา ช่างเป็นคนไม่รักดีอย่างนี้นี่เอง ใจแข็งกับเขาได้ไม่ถึง2 นาที ไม่ทันไร ก็พรวดพราดออกไปหาเขาอีกแล้ว น่าจับตีให้ตายจริงๆเลยเชียวไออุ่นพาพารัน มาหยุดอยู่ตรงสถานที่ที่เขาเองมักมาอยู่เป็นประจำ ที่นี่คือสถานที่ลับสำหรับเอาไว้ติดต่อกับเพื่อน เวลาที่กลับมาที่บ้านตอนช่วงปิดเทอม แน่นอนว่ามีเพียงไออุ่นคนเดียวที่รู้จักที่นี่ เพราะทุกคนในหมู่บ้าน น้อยคนนักที่จะมีเจ้าเครื่องอำนวยความสะดวกที่เรียกว่าโทรศัพท์มือถือ เธอกลับไปก่อนก็ได้นะ ไออุ่น ไม่ต้องรอฉัน
ไม่ได้หรอกครับ มีคนพามาแล้วก็ต้องมีคนพาออกไป ไม่อย่างนั้นคุณจะหลงทาง ผมยืนรอได้ ผมไม่สนใจเรื่องของคุณหรอก เพราะมันไม่ใช่เรื่องของผม ผมมีมารยาทพอ
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ฉันกลัวว่าเธอจะเมื่อย เพราะฉันอาจจะคุยนานหน่อย เชิญตามสบายเถอะครับ
ไออุ่นหันควับให้กับร่างสูงทันที เพื่อแสดงออกว่าเขา ไม่คิดจะละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวของอีกฝ่ายตามที่พูด พารันเฝ้ามองแผ่นหลังเล็กอย่างรู้สึกอบอุ่นใจแปลกๆ และแล้วคำถามคำเดิมคำนี้ ก็ผุดขึ้นมาในหัวอีกครั้ง กับคำถามที่ว่า ใครกันนะ ที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอ และใครกันนะ ที่มักใจดีกับเขาทุกครั้ง แม้ในวันที่คนอย่างเขาร้ายกาจที่สุด คำตอบก็คือ AION ที่อ่านว่า ไออุ่น พารันก้มลงมองอักษรที่สลักอยู่ที่แขนข้างซ้ายด้วยแววตาที่เป็นประกายวาววับ ตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว ว่าทำไมตัวเขาเองในตอนนั้นถึงสลักอักษรเหล่านี้ไว้บนแขนของตัวเอง
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 40 ของนิยายวายเรื่องบำบัดรักมาเฟียนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ รู้สึกว่าระหว่างพวกเขานั้นกำลังจะดำเนินไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ สำหรับใครที่กำลังเชียร์และก็ลุ้นความรักของพวกเขาอยู่ก็โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนิยายเสียงบทต่อไปของบำบัดรักมาเฟีย จะมาอ่านให้ได้ฟังในวันถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ